สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสยามานุสติธรรมวันอาทิตย์ รายการนี้อำนวยการผลิตโดยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรร่วมกับกองทัพบกนะครับ พบกันวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 10 เมษายน พุทธศักราช 2554 และตรงกับวันขึ้น 7 เดือน 5 ปีเถาะ ผมร้อยเอกสุธีสุขสากล อนุศาสนาจารย์กรมทหารราบที่ 1 มหาดเล็กรักษาพระองค์ผู้ดำเนินรายการ ขอนำเสนอในเรื่อง ประเพณีสงกรานต์ทำบ้านให้เป็นสวรรค์ครับ ก่อนอื่นไปพบกับคุณนิรนุชเนตรพุกนะในช่วงวันนี้ที่จดจำกันก่อนครับ
วันนี้ที่จดจำขอย้อนไปวันที่ 10 เมษายน พุทธศักราช 2405 วันเกิดมหาอมาตย์เอก พระยาสุริยานุวัตร เกิดบุญนาค ซึ่งท่านได้เรียบเรียงหนังสือเรื่องขนบธรรมเนียมราชการต่างประเทศ นับเป็นตำรากฎหมายและการปฏิบัติระหว่างประเทศด้านการทูตภาษาไทยเล่มแรกพระยาสุริยานุวัตรยังได้รับไว้วางพระราชหฤทัยให้เป็นผู้ดูแลการศึกษาของพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งกำลังทรงศึกษาอยู่ณประเทศต่างๆในยุโรปต่อมาท่านได้กราบถวายบังคมลาออกจากราชการเมื่อปี 2450 และใช้เวลาส่วนใหญ่ในการเขียนหนังสือเรื่องทรัพยศาสตร์ซึ่งถือเป็นตำราทางเศรษฐศาสตร์เล่มแรกของไทยในบั้นปลายชีวิตของท่าน ท่านถึงอนิจกรรมด้วยโรคชราเมื่อปี 2479 ปัจจุบันบ้านของท่านคือที่ตั้งของสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติกับสำนักงานสถิติแห่งชาติซึ่งตั้งอยู่ที่ถนนกรุงเกษมเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายและวันนี้อีกเช่นกันในปี 2505 วันสถาปนากองอำนวยการกลางรักษาความปลอดภัยแห่งชาติกองบัญชาการทหารสูงสุดกรป.กลางบก.ทหารสูงสุดกรป.กลางมีหน้าที่วางแผนอำนวยการประสานงานและดำเนินการเกี่ยวกับการป้องกันการแทรกซึมบ่อนทำลายความมั่นคงของชาติด้วยการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมจิตวิทยาของประเทศในท้องถิ่นธุรกันดารและในพื้นที่ที่กำหนดเพื่อการป้องกันอธิปไตยและรักษาความสงบเรียบร้อยของประเทศรวมทั้งมีหน้าที่ดำเนินการเกี่ยวกับการพัฒนากำลังพลทหารเพื่อสนับสนุนการพัฒนาประเทศและปฏิบัติภารกิจอื่นๆที่เกี่ยวข้องตามที่ได้รับมอบหมายต่อมาในปี 2540 เปลี่ยนชื่อมาเป็นหน่วยบัญชาการหน่วยทหารพัฒนาหรือ นทพ.โดยมีพลเอกสุนทรฉายเหมือนวงเป็นผู้อำนวยการกองอำนวยการกลางรักษาความปลอดภัยแห่งชาติคนสุดท้ายและเป็นผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการหน่วยทหารพัฒนาคนแรก
ประเพณีสงกรานต์สืบสานสุข ด้วยช่วยปลุกหัวใจไทยให้รู้ค่า เทิดธรรมะกตัญญูกตเวทิตา เพื่อนำพาครอบครัวไทยให้เบิกบาน พ่อแม่ลูกผูกพันหันหน้าเข้า มาเร่งเร้าความรักสมัครสมาน มีน้ำอบรสมือสื่อสงกรานต์ มีน้ำใจใฝ่ผสานบ้านของเรา เป็นโอกาสทำบ้านให้เป็นสวรรค์ ด้วยบุญมั่นชิดใกล้ใจไม่เหงา สงน้ำพระสละโทษประโยชน์เรา สงกรานต์เข้าปีใหม่ไทยให้ฉ่ำเย็น จะเดินทางต้องตั้งใจไปให้ถึง มีผู้ซึ่งผูกพันใจใคร่จะเห็น น้ำมันแพง น้ำเมาเผาเราลำเค็ญ พึงหลีกเว้นทางมึนงง ในสงกรานต์ ท่านผู้ฟังที่เคารพ เทศกาลสงกรานต์หรือตรุษสงกรานต์ได้เดินทางผ่านกาลเวลาครบรอบ1ปีแล้วนะครับ กลับมาพร้อมกับคำพูดในทำนองที่ว่า เหมือนเวลาจะเดินเร็วขึ้น เพราะคนส่วนมากรู้สึกว่าเหมือนจะเพิ่งผ่านเทศกาลสงกรานต์เมื่อปีกลายมาไม่นานนี้เอง ทั้งๆที่ระยะเวลาก็เท่ากันคือ 12 เดือนหรือ 365 วัน แต่เนื่องเพราะการติดต่อสื่อสารกันในยุคปัจจุบันนี้ที่สะดวกมากขึ้น ความคิดถึงคนที่อยู่ห่างไกล ก็ได้รับการดูแลหรือเยียวยาด้วยเทคโนโลยี เช่นโทรศัพท์มือถือหรืออินเทอร์เน็ต ในระหว่างที่ยังไม่มีเวลาหยุดงานยาวไปพบเจอกัน จึงทำให้ความคิดถึงนั้นบรรเทาเบาบางลงไป ไม่ถึงกับทรมานเพราะการรอคอย เทศกาลสงกรานต์เหมือนในอดีต จึงประจักษ์ความจริงในข้อหนึ่งว่า หากมนุษย์เราเฝ้ารอคอยสิ่งใด ก็ปรารถนาให้สิ่งนั้นเดินทางมาถึงโดยเร็ว และนาฬิกาหรือเวลาที่เดินตามปกติ มนุษย์เราก็จะมองว่ามันเดินช้าเกินไป เพราะไม่ทันใจเราที่ปรารถนา ในขณะเดียวกันหากกำลังมีความสุข หรือจดจ่ออยู่กับสิ่งใด แม้เวลาจะเดินอยู่ตามปกติไม่ช้าไม่เร็วไปกว่าเดิม มนุษย์เราก็จะรู้สึกไปว่าการเวลามันช่างผ่านไปเร็วเหลือเกิน นี่คงจะเป็นเหตุผลหนึ่ง ที่ใครหลายคนซึ่งกำลังสนุกกับการทำงานแล้วรู้สึกว่า เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว จึงพูดกันว่า สงกรานต์อีกแล้วหรือนี่ เมื่อปีกลายบางคนจำได้ว่า ไม่ได้ร่วมจัดกิจกรรมสงกรานต์สืบสานประเพณีไทย เพราะอยู่ในช่วงที่บ้านเมืองมีความวุ่นวาย ไม่สะดวกได้ต่อการจัดงาน จนบางคนเรียกสงกรานต์ว่าสงคราม มาปีนี้ สงกรานต์เป็นสงกรานต์ตามปกติ จึงควรจะได้สืบสานและส่งเสริมประเพณีที่ดีงาม ตามนิยามแห่งสงกรานต์ประเพณี ที่บรรพบุรุษไทย ได้ปฏิบัติเป็นแบบอย่างมา และก็ควรจะถือว่า นี่คือโอกาสทองของครอบครัวทั่วไทย จะได้ใส่ใจในรายละเอียดแห่งสงกรานต์ เพื่อทำบ้านให้เป็นเช่นสวรรค์ ดังที่ทุกท่านต่างก็ปรารถนานะครับ สยามานุสติธรรมวันอาทิตย์นี้จึงขอนำความเป็นมาและคุณค่าแห่งสงกรานต์ ผสานด้วยธรรมะมาฝากท่านผู้ฟังเท่าที่เวลาจะเอื้ออำนวยนะครับ คำว่าสงกรานต์มาจากคำในภาษาสันสกฤตว่าสังกรานติ แปลว่าการย้ายที่ ในที่นี้หมายถึงพระอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีเมษ ในเทศกาลขึ้นปีใหม่ตามการนับแบบสุริยคติ ก่อนที่เราจะถือเอาวันสงกรานต์เป็นปีใหม่แบบไทยนั้น สมัยโบราณกำหนดเอาวันขึ้น1ค่ำเดือนอ้ายเป็นวันขึ้นปีใหม่ ซึ่งจะตกราวเดือนพฤศจิกายนหรือธันวาคม ต่อมาได้มีการเปลี่ยนแปลงไปตามคติพราหมณ์เป็นวันขึ้น1ค่ำเดือน5หรือประมาณ ต้นเดือนเมษายน ครั้นในปีพุทธศักราช 2432 สมัยรัชกาลที่ 5 ได้เปลี่ยนวันขึ้นปีใหม่เป็นวันที่ 1 เมษายน และต่อมาในปีพุทธศักราช 2483 จอมพลป.พิบูลสงคราม ก็ได้ประกาศให้วันที่ 1 มกราคม เป็นวันขึ้นปีใหม่ อันเป็นการนับแบบสากล จนปัจจุบันนี้ อย่างไรก็ดีคนไทยในหลายภูมิภาคก็ยังยึดถือเอาวันสงกรานต์เป็นเทศกาลเฉลิมฉลองปีใหม่ ซึ่งแต่เดิมแม้จะอยู่ในช่วงเดือนเมษายน ก็ไม่ได้ตรงกับวันที่ 13 เมษายนดังเช่นปัจจุบัน จนเมื่อปีพุทธศักราช 2444 เป็นต้นมา จึงได้กำหนดให้เอาวันที่ 13 เมษายนเป็นวันสงกรานต์ นอกจากประเทศไทยของเราแล้วก็ยังมีมอญ พม่า ลาว และชนชาติไทยเชื้อสายต่างๆ อันเป็นชนส่วนน้อยในจีน อินเดียก็ถือว่าสงกรานต์เป็นเทศกาลฉลองวันขึ้นปีใหม่ด้วยเช่นเดียวกัน สำหรับกิจกรรมต่างๆในการเฉลิมฉลองวันสงกรานต์หรือปีใหม่ไทยนี้ มีการละเล่นรื่นเริง มีการนำน้ำอบน้ำหอม และเสื้อผ้าอาภรณ์ไปรดน้ำขอพรจากญาติผู้ใหญ่ที่ตนเคารพนับถือ ส่วนทางวัดก็จัดให้มีพิธีสรงน้ำพระพุทธรูป และพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ล่วงลับด้วย ดังนั้นกิจกรรมในเทศกาลสงกรานต์จึงเกี่ยวข้องกับการสืบสานกตัญญูเชิดชูผู้มีพระคุณโดยตรง รัฐบาลจึงได้ประกาศให้วันที่ 13 เมษายนของทุกปี เป็นวันผู้สูงอายุแห่งชาติ และวันที่ 14 เมษายนของทุกปี ประกาศให้เป็นวันครอบครัว ด้วยตระหนักถึงความสำคัญของสถาบันที่เล็กที่สุด แต่ทรงพลังที่สุด นั่นก็คือสถาบันครอบครัว เพราะถ้าครอบครัวมีปัญหา ชุมชนก็มีปัญหา ครอบครัวอบอุ่น ชุมชนก็อบอุ่น พูดถึงผู้สูงอายุ หรือผู้สูงวัย ที่หลายคนมักเรียกย่อๆว่า สว เราท่านทั้งหลายก็จะนึกถึงปู่ย่าตายาย หรือคุณพ่อคุณแม่ที่มีอายุกว่า5 รอบ เป็นไม้ใกล้ฝั่ง ที่อาจพลาดพลั้งโค่นล้มได้ทุกเวลา สมควรที่ผู้เป็นลูกเป็นหลาน จะได้ดูแลอย่างใกล้ชิด โดยเลี้ยงกายและเลี้ยงใจของท่านให้ดีที่สุด สมกับที่ท่านเคยให้ชีวิตเรามา ด้วยการระลึกนึกถึงพระคุณของท่านอยู่เนืองๆ แล้วรีบเดินเรื่องตอบแทนพระคุณ โดยจัดให้เป็นเรื่องด่วนที่สุด ท่านป่วยรีบรักษา ท่านถามหารีบไปพบ เอางานไปประจบน้อมเคารพทุกครั้งคราว เทศกาลสงกรานต์ที่มีวันหยุดยาว ลูกชายลูกสาวที่จากมาไกลแสนไกล ได้โอกาสเดินทางกลับไปซับหัวใจของท่าน ก็ควรจะยึดเอาโอกาสนี้ให้เป็นโอกาสทอง ไม่ต้องให้ท่านถามหา หรือรอแล้วรอเล่า จนหมดหวังที่จะรอ และทดท้อต่อชะตาชีวิต ดังบทเพลงรอลูกเติมใจ ที่ผู้ดำเนินรายการได้ประพันธ์เอาไว้ว่า วัยชะแรแก่ชราสองตายาย รอแล้วรอหาย ลูกชายลูกสาวไม่มา กี่วันสงกรานต์ต้องสมสารเฝ้ารอลูกยา เจ้าไปหากินเมืองฟ้าไม่ส่งข่าวมาหลายปีเลยผ่าน ไปทำงานอยู่สวรรค์ลืมบ้านดอน ลมแรงแดดร้อน พ่อแม่ชะแง้มานาน เหนื่อยงานพอทน ลูกล่องหนช่างทรมาน สาธุงานบุญสงกรานต์ฟ้าโปรดประทานให้ลูกกลับคืน ยืนเฝ้ามองรถสองแถวมา โอ้สองยายตามองหาลูกตนขมขื่น เห็นลูกใครเขา หยอกเย้าพี่น้องสดชื่น เห็นลูกคนอื่น บัดนี้ลูกเราอยู่ไหน วัยชะแรแก่ชราสองตายาย ทรุดโทรมใจกายลูกชายลูกสาวห่างไกล หากออกพรรษา เจ้าไม่มาคืนบ้านชิดใกล้ ไม่รู้อยู่ไปทำไม ในเมื่อแรงใจไร้คนมาเติม และพูดถึงวันครอบครัวซึ่งก็คือวันของเราทุกคนทุกบ้าน เพราะเราต่างก็มีครอบครัว คือมีพ่อมีแม่และมีลูก แต่บ้านจะสมบูรณ์พร้อมนอกจากจะมีคุณพ่อที่เข้มแข็งในฐานะเจ้าบ้าน มีคุณแม่ที่ละเอียดรอบคอบในฐานะผู้จัดการบ้าน ยังต้องมีลูกที่น่ารัก ช่วยดูแลบ้านหลังนี้ให้น่าอยู่อาศัย คือช่วยทำให้สะอาดและสงบ ช่วยกันดูแลจิตใจของคนในบ้าน ไม่พยายามทำร้ายใจกัน ไม่ทำให้พ่อแม่น้ำตาตก สรรหาแต่ความชื่นอกชื่นใจมาฝากท่านเสมอ ก่อนนอนก็ไหว้พระสวดมนต์ ตื่นเช้าทุกคนก็พูดแต่อรุณสวัสดิ์ ตั้งเป้าหมายให้ชัดว่าวันนี้เราจะนำแต่สิ่งที่ดีงามเข้ามาสู่บ้าน ซึ่งเป็นสวรรค์น้อยๆของเรา นี่คือสยามานุสติธรรมะวันอาทิตย์นี้ที่นำเสนอในเรื่อง ประเพณีสงกรานต์ทำบ้านให้เป็นสวรรค์ เพื่อจะสื่ออย่างสร้างสรรค์โดยสรุปว่า บ้านเอ่ยบ้านน้อยยังคอยรัก พ่อเป็นหลักแม่เป็นฐานสำราญแท้ ลูกหญิงชายตัวเล็กคอย take care ยิ้มเผื่อแผ่ให้กันทุกวันไป บ้านเอ่ยบ้านนี้นี่สวรรค์ ช่วยรังสรรค์ชูเชิดก็เกิดได้ อุ่นไอรัก พ่อแม่ลูกเสริมสุขใจ บ้านไม่ใหญ่แต่ยอดเยี่ยมเทียมวิมาน ช่วงเวลาของรายการในวันนี้หมดลงแล้วครับ ผมร้อยเอกสุธีสุขสากล อนุศาสนาจารย์กรมทหารราบที่1มหาดเล็กรักษาพระองค์ผู้ดำเนินรายการ และคุณธีรเทพพวงเงินผู้ควบคุมเสียง ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในวันอาทิตย์หน้าเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
วัยชแรแก่ชราสองตายาย รอแล้วรอหายลูกชายลูกสาวไม่มา กี่วันสงกรานต์ต้องสมสารเฝ้ารอลูกยา เจ้าไปหากินเมืองฟ้า ไม่ส่งข่าวมาหลายปีเลยผ่าน ไปทำงานอยู่สวรรค์ลืมบ้านดอน